ได้เวลาออกมาชมวิวอีกแล้ว ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตก <laughs> ชมวิวก่อน ลมดีดี แดดก็ดีดี รอท่าฝนนี่ดูมันโล่งๆนะ เดี๋ยวเย็นนี้เอาอีกแล้วมั้ง ตามเวลา เรือวิ่งมาทีนึงคลื่นก็ โยกทีง <laughs> น้ำก็เริ่มแดงนะน้ำมันแดงมาหลายวันแล้วเนี่ย สักห้าวันได้แล้ว แดงอย่างเงี้ย คือน้ำข้างบนลงมาเยอะไง น้ำเขื่อนข้างบนระบายมา เขื่อนท่าม่วงกาญจนบุรี ว่ากันอย่างนั้นนะ เพราะปกติแล้วถ้าเป็นเขื่อนทางเขื่อนระบายน้ำทางราชบุรีเนี่ยมันจะน้ำมันจะไม่ไม่ขุ่นแบบนี้ไง ที่น่าจะเป็นทาง ท่าม่วงแหละ น้ำถึงที่ขุ่น ข้างล่างก็จะเป็นขี้ตะกอนเยอะ ก็พอมีตัวตัวเล็กๆนะกุ้ง ก็เอาไปแกงกินได้แล้วก็ บางไซส์ก็ไว้ขายคนตกปลา ก็พอได้อยู่ ก็มาดูลุงนงเอ้ยลุงนง มาดูลุงเหน่งตก เหมือนเดิม ปลาก็ดีนะช่วงเนี้ยปรากฏแต่ตัวมันไม่ใหญ่ เยอะมากอันนี้อันนี้จอดอันนี้จอดเรือแล้วโอ้ดูดีน้ำแรงเลย ดูจากสวะที่ลอยเห็นไหม ลูกจากอันนั้นลูกลูกต้นจาก ลูกมัน ถ้าแก่ๆเหมือนมะพร้าวอ่ะ ถ้าแก่จัดก็แข็งกินไม่ได้มะพร้าวยังไปทำกะทิได้แต่อันนี้แข็งมากแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร อ่ะมาดูลุงเหน่งตกกุ้งกันดีกว่า มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวนี้ต้องใส่ถุงมือแล้ว ไม่ใส่ถุงมือร้อน ซื้อมาเป็นปีแล้วเพิ่งเอาออกมาใช้เนี่ย เพราะว่ามันบางทีมันก็รำคาญนะมันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่มันจำเป็นต้องใช้มันร้อนเกิน ไม่รู้อะไร ตูดหม้อ มาอีกแล้ว ได้ทีก็ต้องกดชัตเตอร์ทีนะ ก็ไว้กิน ช่วงนี้กุ้งหายากน้ำแดง <laughs> ถ้าได้เราก็ต้องเก็บไว้กินก่อน ถ้าได้ไซส์สวยก็เก็บไว้ขาย มาอีกแล้ว นี่ไง นี่ มาอีกหนึ่ง อันนี้ไม่ดำ <laughs> ตัวสวย ตัวขาวแล้วไม่ดำ กุ้งหายากเอาไว้ก่อน นี่ปีนี้ยังดีนะ น้ำแดงมีกุ้งนะ ปกติน้ำแดงนี้ไม่มีกุ้ง ปีที่แล้วน้ำแดงอย่างเงี้ยกุ้งไม่มี ปีนี้แปลก เพราะว่ามันแปลกกว่าทุกปี มีกุ้งเฉยเลย กุ้งมันมันมีแต่มันบางตัวมันน้อยตัว มันไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือนตอนน้ำใส แล้วอีกอย่างตัวมันก็เล็กกว่าด้วย ถ้าช่วงน้ำใสๆเหมือนที่ผ่านมานะกุ้งตัวสวยเยอะ นี่พอน้ำระบายมาเนี่ยกุ้งเล็กมันจะเยอะ ก็มีดึงมีตอดอยู่อย่างเงี้ย เรายกไม่ทันมันก็เหยื่อหมด ตกน้ำไหลอย่างนี้อย่าไปรอให้กุ้งมันดึง เราต้องหมั่นยก ยกเช็คอยู่บ่อยๆ ถ้าถ้ามันกำลังกินอยู่หรือว่า มันเกาะเหยื่ออยู่นะโอกาสติดสูง แต่ถ้าไปรอให้มันดึงเหยื่อ ปลายคันกระเด้งกระเด้ง โอกาสที่จะเหยื่อหมดสูงเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยได้อะ เหยื่อหมดก่อน เราต้องกะเวลา เขาเรียกว่าเดาใจ เดาใจกุ้งว่ามันกินลักษณะไหนดึงยังไง ใช้เวลายังไง เหน่งไม่ได้ดูปลายคันนะ จะดูปลายคันก็ต้องดูน้ำไหลเอื่อยๆน้ำในคลองอย่างเงี้ย ไหลเอื่อยๆอันนั้นจะดูปลายคันได้ แล้วตกน้ำไหลแบบเนี้ย หมดสิทธิ์ เวลากุ้งมันดิ้นปลายคันมัน กระดึบกระดึบกระดึบน่ะแสดงว่ากุ้งมันถอยแล้ว มันกินอยู่แล้วมันถอยเพราะกุ้งมันจะกินไว เนี่ยอย่างเมื่อกี้ยกขึ้นมาเหยื่อ หายไปครึ่งแล้ว ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ ของก็ดีจริงๆ สวะก็มากันเยอะ เออเดี๋ยวนี้มันมีแต่กุ้งตัวเล็กๆกันเนาะ ต้องเอา เอาไว้ก่อน กุ้งอะพอหากินได้นะถ้าจะหาขายก็ลำบากหน่อย เคยตกได้วันละโล วันละสองโล ก็ ไม่เต็มวันหรอกก็ตกแค่หัวน้ำอ่ะ หัวน้ำหนึ่งก็ได้โลหนึ่ง โลกว่า สองโลสองโลกว่า แต่แต่ละครั้ง เดี๋ยวนี้ต้องตกตกถึงสามครั้งกว่าจะได้โลโลหน่อยๆ มันก็ต้องอดทนกันไป เพราะว่า ธรรมชาติ น้ำเป็นอย่างนี้ทุกปี มันก็ หายากอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่รู้แนวไม่รู้ ไม่รู้กฎของธรรมชาติ ไม่รู้น้ำไม่รู้เวลาก็ อด โอกาสจะได้เกือบจะศูนย์ ก็อยู่ข้างบนบกอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ตังค์ออกมาก็เผื่อจะได้มั่ง ได้เล็กได้หน่อยแล้วก็ หลายๆเที่ยวมันก็สะสมก็หลายตังค์อยู่ อย่าไปรังเกียจเงินน้อย ถ้าไปบอกว่าโอ้ได้นิดเดียว เสียเวลาเปล่า อันนั้นคิดคิด คนมีตังค์ก็คิดกัน คนไม่มีตังค์อย่างเราก็ต้องสู้ต่อไป คนมีตังค์มันคิดอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันก็หมด มันไม่หาเพิ่มมึงเมื่อไหร่มันก็หมดอ่ะ มีมากมีน้อยมีไม่ถึงร้อย แล้วก็สะสมไว้เดี๋ยวมันก็เต็มร้อยเอง ออกมาตกกุ้งอย่างเงี้ยบางทีก็เหงานะ ก็เลยต้องหาเรื่องอะไรพูดไปเรื่อยเปื่อย มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ตามแต่อารมณ์ <laughs> เปิดกล้องไม่รู้นะ นึกว่าคุยคนเดียวกล้องก็ไม่เปิด ถ้าคุยอยู่แล้วกล้องไม่เปิดนี่เอาเรื่องนะ อาการจะน่าเป็นห่วงนะ ลุงเหน่งก็อย่างนี้แหละ สรรหาเรื่องมาพูด ดีกว่าอยู่เฉยๆเงียบๆ จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> พูดไปเรื่อยไป แต่ก็พูดด้วยความสัตย์จริงนะ ไม่ไม่คิดจะหลอกอะไรกับใครหรอก เมฆเริ่มก่อตัวอีกแล้ว ไม่เกินห้าโมงวันนี้เอาอีกแล้วมั้ง อ่าหลุดไปแล้วแหมจะโม้สักหน่อย มันก็พอมีตัวแต่มันห่างตัวหน่อย พอได้อยู่เหมือนกัน ลุงเหน่งก็มานั่งอยู่ในเรือในวันสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง เกือบเกือบทุกวัน ถ้าอยู่บนบกอดไม่ได้เดี๋ยวก็หลับอีกนอน ลงเรือยังจะได้มาแบบเขาเรียกอะไร มาหาความรู้เพิ่ม มาหาวิธีหาทักษะเพิ่ม เพราะการเรียนรู้แบบนี้มันไม่จบหรอก มันต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยแหละ อย่างปีที่แล้วน้ำไม่ได้แบบนี้ ปีนี้น้ำมาเป็นแบบนี้ มันก็ ต้องหาเผื่อไป กุ้งตัวหยุ่มหยิมเยอะ เล็กจัด ลูกปลาก็เยอะนะ ลูกปลากด กุ้งมันมีตัวนะ แต่มันจะมีแต่ตัวเล็กๆ จะทำกับข้าวพอได้ ทำกับข้าวบ้าง เอาไปขาย คนนี้ก็ตกปลากระพงบ้าง ก็ยังพอมีรายได้ มีกับข้าวกิน กุ้งทอดกระเทียมก็ดีเหมือนกันนะ ชอบติดตรงที่ยังไม่ได้กดนี่นะ อืม อ่าตัวสวยไปด้วย กล้ามน้อย กล้ามน้อย หน้ามืดแล้ว กล้ามน้อยกล้ามใหญ่เอาหมดอ่ะ รู้จักคำว่าหน้ามืดกันไหม <laughs> เหน่งหน้ามืดแล้ว เอาหมด กล้ามน้อยกล้ามใหญ่ ขอให้ขายได้ตังค์เอาหมดแหละ มาแล้ว อืม มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เก่งไม่กลัว กลัวกุ้งไม่กิน <laughs> เก่งแค่ไหนถ้ากุ้งไม่กินก็จบข่าวเหมือนกัน อีกสักสองตัวพอแล้ว ได้กับข้าวแล้ว กุ้งเล็กมันกินไวต้องยก คอยยกเช็คตลอดเวลา จังหวะที่ยกบางทีมัน มันไวอ่ะ มันกินแล้ว ถ้าไม่ติดปากก็ติดติดหนวดติดขาแหละ แป๊บเดียวเหยื่อหมด ไวมากอ่ะ พวกกุ้งเล็กๆอ่ะ กินไว ถ้า ประหยัดเหยื่อหน่อยก็ เกี่ยวเหน็บ เกี่ยวเหน็บปลายเบ็ด มันจะไม่เปลืองเหยื่อ กุ้งมันเห็นนะมันกินอยู่แล้วแหละ มันจับเหยื่อได้มันก็ กินหมดแหละ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวถ้าเต็มเบ็ดหรอก จะได้เหยื่อ พอบอกจะเอาสองตัวเลือกเลยไม่เจอเลยทีนี้ ทีนี้ช้าเลย <laughs> นั่นไงกู มาแล้วตัวที่หนึ่ง นี่ สองตัวเลือกนี่ตัวแรกหรือตัวเดียว นี่เนี่ยกินเหยื่อไว้ไวหมดแล้ว อ่ามาแล้วตัวที่สองแหมพอดีเลย นี่ไง คลื่นเริ่มจะแรง ตัวที่สองพอดีเลย โอเคครับ เหน่งก็ขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อน คลื่นชักจะแรงลมชักจะแรงแล้วดูดิ โอ้โหคลื่นน่ากลัว เนี่ยต้องดูจากในฝั่ง นี่ยังเบานะนี่เมื่อกี้เมื่อกี้แรงกว่านี้เยอะ ลมก็เริ่มจะแรงแล้ว โอเคครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ คลิปนี้ลุงเหน่งขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ